สวัสดีครับ ต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวจากแหล่งข้อมูลที่เราได้มานะครับ วันนี้เรามีเรื่องที่แบบทั้งเหลือเชื่อ และก็วุ่นวายสุดๆเลยครับ
สวัสดีค่ะ เรื่องอะไรเหรอคะ ฟังดูน่าสนใจจัง
จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อผู้อาวุโสไว้ครับเซียนผู้หล่อเหลาที่เพิ่งออกจากฌานเอ่อบำเพ็ญเพียรมาเป็นร้อยปีเลยนะ กลับเมินเฉยต่อรถหรู สามสิบเอ็ด คัน ที่มีคนเตรียมไว้ให้
โห ตั้ง สามสิบเอ็ด คันเลยเหรอคะ แล้วท่านเลือกอะไรแทนล่ะคะ
ท่านเลือกที่จะขับรถไถเดินตามกลับบ้านแทนครับ
ฮะ รถไถเดินตามเนี่ยนะ รถไถแดง ๆ ที่เราเห็นตามท้องนาน่ะเหรอคะ
ใช่เลยครับ คันนั้นเลยแค่คิดภาพตามก็น่าทึ่งแล้วใช่ไหมครับเซียนโบราณกับรถไถเดินตาม
น่าทึ่งมากค่ะ แต่มันคงไม่ได้จบแค่เอ่อความแปลกในการเลือกยานพาหนะเฉยๆ ใช่ไหมคะ การตัดสินใจของเซียนระดับนี้เนี่ย
ไม่จบแค่นั้นแน่นอนครับ การตัดสินใจครั้งนี้ของผู้อาวุโสไว้เนี่ย จุดชนวนความโกลาหลตามมาเป็นระลอกเลย ทั้งการอัปเกรดรถไถด้วยอาคม จนแรงเหมือนรถสปอร์ต
โอ้โห ทำได้ด้วยเหรอคะ
ทำได้ครับ แล้วก็มีการเผชิญหน้ากับดาวตกปริศนา ซึ่งมันมันไม่ใช่ดาวตกจริง ๆ ด้วยนะ แล้วก็ไปจนถึงความหายนะที่บ้านของซ่งซูหังตัวเอกของเรา ที่ต้องมารับมือกับผลพวงแบบ เออเต็มเต็ม
ฟังดูวุ่นวายน่าดูเลยนะคะ
ๆใช่ครับ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ ตามติดความวุ่นวายสุดหรรษาที่เกิดจากรถไถคันนี้แหละครับ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นในโลกมายา ไปจนถึงตอนไคลแม็กซ์ที่รถไถระเบิดเลย
งั้นเรามาเริ่มกันที่ผลกระทบข้างเคียงจากการบำเพ็ญเพียรของผู้อาวุโสไวท์ก่อนเลยไหมคะ ที่เรียกว่าความจริงลวง หรือ Illusory Reality นะคะ
ได้เลยครับ ไอ้ความจริงลวงนี่มันคืออะไรนะครับ
เออมันไม่ใช่แค่ภาพหลอนธรรมดานะคะ แต่มันเหมือนเป็นโลกเสมือนจริงที่ถูกสร้างขึ้นจากพลังจิตของผู้ฝึกตนระดับสูงมาก ๆ อย่างผู้อาวุโสไวท์แล้วมันเอ่อดันส่งผลกระทบต่อคนรอบข้าง โดยที่ท่านไม่ได้ตั้งใจนะคะ
แล้วใครคือผู้โชคร้ายคนนั้นครับ
ก็หนีไม่พ้นผู้สอนหลี่น้อยอีกตามเคยค่ะ เขาถูกดึงเข้าไปในโลกมายานี้อีกรอบ แบบงงๆเลย โดนโยนดาบใส่แล้วต้องสู้
โดนอีกแล้วเหรอ น่าสงสารจัง เจ็บตัวจริงร้องไห้จริง ทั้งที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนอะ
ใช่ค่ะ แต่ที่น่าสนใจคือผลกระทบมันไม่ได้จำกัดแค่คนธรรมดาแบบผู้สอนหลี่น้อยนะคะ แม้แต่ตัวซ่งซูหังเองซึ่งเป็นผู้ฝึกตนเหมือนกัน ก็ถูกดึงเข้าไปติดในโลกมายานี้ด้วย
อ้าว ซูหังก็โดนด้วยเหรอครับ แสดงว่าพลังของผู้อาวุโสไว้นี่แผ่ออกไปกว้างมากจริง ๆ แม้จะไม่ได้ตั้งใจก็ตาม
กว้างมากๆค่ะ แล้วในโลกมายานั่น ซูหังก็ต้องกลับไปสู้กับคู่ปรับเก่า ชายหนุ่มชุดเขียวขี่ม้าขาวในทะเลทรายอีกครั้ง
คราวนี้ซูหังมีวิชาติดตัวเพิ่มขึ้นแล้วนี่ครับ ได้ใช้ไหมพวกฝ่ามือสายฟ้าอะไรพวกนั้น
ใช่ค่ะใช่ เขาพยายามใช้ทั้งฝ่ามือสายฟ้าแล้วก็กายาปทุมทองไม่เคลื่อนไหว Immovable Body of the Buddha เลยนะ
แล้วผลเป็นไงบ้างครับ สู้ได้ไหม
คือตรงเนี้ยเราจะเห็นพัฒนาการของซูหังชัดเจนเลยค่ะ แม้ว่าฝ่ามือสายฟ้าจะยังทำอันตรายชายชุดเขียวไม่ได้นะ แต่พลังมันแรงพอที่จะทำให้เอ่อบทพูดของชายชุดเขียวในโลกมายาเปลี่ยนไปได้
โอ้โห จริงดิ แสดงว่าซูหังเริ่มมีผลกับโลกมายาแล้ว ไม่ใช่โดนอัดฝ่ายเดียว
ใช่ค่ะ เริ่มมีอิทธิพลบ้างแล้ว แต่สุดท้ายก็ยังสู้ไม่ได้อยู่ดีค่ะ โดนอัดจนสลบไปเหมือนเดิม
อ้าว แย่เลย พอฟื้นกลับมาโลกจริง สถานการณ์เป็นไงต่อครับ
พอกลับมาก็เจอผู้สอนหลี่น้อย อาการหนักกว่าเดิมอีกค่ะ ดีนะที่ผู้อาวุโสไว้ออกจากสมาธิมาพอดี เลยช่วยรักษาได้ทัน แต่ปัญหามันอยู่ที่ความทรงจำของผู้สอนหลี่น้อยนี่สิคะ มันปนกันมั่วไปหมดเลย ทั้งเรื่องจริงที่โดนจับไปอเมริกา ทั้งเรื่องสู้ในโลกมายา
แล้วซูหังแก้ปัญหานี้ยังไงครับ
สถานการณ์มันบีบให้ซูหังต้องโทรหาโจหลี่ Heaven Shrouding Hook โจหลี่ อีกครั้งค่ะ ลูกน้องมือดีของจอมราชันภูผาเหลือง True Monarch Yellow Mountain
อ๋อ ให้มาช่วยดูแลผู้สอนหลีน้อย
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ ให้มาช่วยลบความทรงจำส่วนที่เกี่ยวกับโลกของผู้ฝึกตนนะคะ แต่ก็ทำได้แค่ระดับหนึ่งนะ ความทรงจำบางส่วนมันฝังลึกเกินไป
เข้าใจครับ ในระหว่างที่โจหลี่จัดการเรื่องนั้นอยู่ ซูหังทำอะไรครับ
ซูหังก็ไม่ปล่อยเวลาให้เสียเปล่าค่ะ เขาใช้ช่วงนี้ฝึกฝนคัมภีร์ทำสมาธิ True Self อย่างหนักเลย
การฝึกสมาธินี่สำคัญยังไงในช่วงนี้เหรอครับ
สำคัญมากเลยค่ะ เพราะมันคือการเตรียมพลังจิตให้พร้อมสำหรับก้าวต่อไปของการฝึกตน นั่นคือการเปิดทวารจมูกนะคะ
ทวารจมูกมันคืออะไรเหรอครับ
การเปิดทวารนี้มันเหมือนเอ่อการเปิดประตูให้ร่างกายเริ่มดูดซับพลังงานจากธรรมชาติตรงๆ ได้เลยค่ะ ซึ่งจะทำให้แข็งแกร่งขึ้นแบบก้าวกระโดดมากๆ แต่การจะควบคุมพลังงานขนาดนั้นได้ ก็ต้องมีพลังจิตที่มั่นคงแข็งแกร่งมากๆก่อน ไม่งั้นอาจจะแย่ได้
อ๋อ เข้าใจแล้ว เหมือนต้องอัปเกรดซอฟต์แวร์คือพลังจิต ก่อนจะรับฮาร์ดแวร์ใหม่คือการเปิดทวารใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ประมาณนั้นเลย การฝึกคัมภีร์ทำสมาธิ True Self ก็เลยเป็นการปูพื้นฐานที่จำเป็นมาก ๆ
โอเคครับ พอเรื่องผู้สอนหลี่น้อยคลี่คลาย โจหลี่กลับไปแล้ว ก็ถึงเวลาเดินทางจริงๆสักที ทีนี้ซูหันก็พาผู้อาวุโสไว้ไปลานจอดรถใต้ดินที่จอมราชันภูผาเหลือง เตรียมรถไว้ให้ สามสิบเอ็ด คัน รถสปอร์ต รถหรู เพียบ
ใช่ค่ะ แล้วฉากนี้แหละค่ะที่เผยบุคลิกอันเป็นเอกลักษณ์ของผู้อาวุโสไว้แบบชัดเจนสุดๆเลย ท่านเป็นเซียนที่พลังสูงส่งนะคะ แต่กลับมีความไร้เดียงสาต่อโลกยุคปัจจุบันมากๆ รถหู สามสิบเอ็ด คันจอดอยู่ตรงหน้า แต่สายตาท่านกลับ
ไม่ได้มองเลย
ไม่มองเลยค่ะ กลับไปสะดุดตากับรถไถเดินตาม
ใช่ค่ะ รถไถสีแดง ๆ ที่เราเห็นกันนั่นแหละ
โอ้โห แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ยังมีพวกรถขุดเล็ก รถปราบดินจอดอยู่ด้วย ไม่รู้ใครส่งมา
<laughs> จริงค่ะ แต่ผู้อาวุโสไว้ดูตื่นเต้นกับรถไถมาก บอกเอาคันนี้แหละ ซูหังก็พยายามค้านนะว่ามันช้ามาก วิ่งได้แค่ สามสิบ เองจะถึงบ้านเมื่อไหร่
แล้วท่านว่าไงครับ
ท่านตอบแบบสบายๆเลยค่ะว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวลงอาคมเอาก็เร็วเอง ซึ่งมันสะท้อนมุมมองของท่านได้ดีมาก ปัญหาทางเทคนิคของมนุษย์นี่ดูเล็กน้อยไปเลยเมื่อเทียบกับพลังอาคม
เหมือนเด็กได้ของเล่นใหม่เลยนะครับเนี่ย
ใช่เลยครับ แม้แต่สตาร์ทรถไถง่ายๆ ท่านก็ทำไม่เป็นนะ ต้องให้ซูหังช่วยหมุนข้อเหวี่ยงจนเครื่องยนต์แบบ คำรามลั่นเลย ควันดำขโมงออกมา เสียงคงดังน่าดูแล้วท่านก็ลงอาคมจริงๆเหรอครับ
ลงจริงค่ะ เริ่มจากอาคมลดน้ำหนัก อาคมลดแรงต้านอากาศ แล้วก็ทีเด็ดคือ อาคมเพิ่มความเร็ว
เพิ่มความเร็วจาก สามสิบ เนี่ยนะ เป็นเท่าไหร่ครับ
กดสตาร์ทอีกที จาก สามสิบ กลายเป็นพุ่งได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยค่ะ
โอ้โห รถไถร้อยกิโลเมตรชั่วโมง ยังไม่พอใช่ไหมครับ เห็นว่ามีล่องหนด้วย
ยังค่ะ ยังไม่พอ ท่านควักกระดาษ เอ สี่ แผ่นหนึ่งออกมา วาด วาดเขียนเขียนอะไรไม่รู้ แล้วแปะเข้าไปที่รถไถปุ๊บ รถไถทั้งคันหายวับไปเลย
ฮะ กระดาษ เอ สี่ เนี่ยนะ ทำเป็นอาคมล่องหนได้
ทำได้ค่ะ แต่ที่พีคกว่านั้นคือ ท่านจงใจทำให้อาคมมันไม่สมบูรณ์แบบ คือให้ล่องหนแค่ตัวรถ แต่ยังคงมีเสียงเครื่องยนต์ดังสนั่น กับกลิ่นควันดำคลุ้งอยู่เหมือนเดิมเป๊ะ
อ้าว ทำไมล่ะครับ ทำไมไม่ทำให้มันเงียบๆไปเลย
ท่านบอกว่า ขับแบบล่องหนเงียบๆมันน่าเบื่อ ต้องให้คนอื่นได้ยินเสียง ได้กลิ่นควันแล้วตกใจสิ ถึงจะสนุก นี่แหละค่ะ ความคิดของผู้อาวุโสไวส์คาดเดาไม่ได้เลยจริงๆ
โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ เปลี่ยนรถไถธรรมดาให้กลายเป็นยานพาหนะสุดพิสดารไปเลย
ใช่ค่ะ ทั้งเร็วทั้งล่องหน แต่ไม่เงียบ
แล้วผู้อาวุโสไว้ก็ขับรถไถล่องหน แต่เสียงดังอย่างสนุกสนานเลยสิครับทีนี้
เมามันเลยค่ะ ท่าทางมีความสุขมาก แต่ความสุขก็อยู่ไม่นาน เรื่องไม่คาดฝันก็เกิดอีกจนได้ค่ะ จู่ๆท่านก็ประกาศว่าจะเข้าฌานเดี๋ยวนี้ บนรถไถที่กำลังวิ่งอยู่นี่แหละ
ฮะ เข้าฌานบนรถไถเนี่ยนะ แบบกระทันหันอีกแล้ว
เป็นเรื่องปกติของท่านเลยค่ะ พอถึงจุดที่ต้องทำสมาธิ ท่านก็ทำเลย ไม่สนสถานการณ์ ผลก็คือ ภาระทั้งหมดตกมาอยู่ที่ซ่งซูหังทันที
ซูหังต้องขับแทน ทั้งที่ไม่มีใบขับขี่เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ต้องรับหน้าที่ขับรถไถล่องหนคันนี้ต่อ โชคดีที่ยังอยู่ในโหมดล่องหน คนอื่นเลยมองไม่เห็น
ลงออกไปที แต่แล้วก็มีเรื่องอีกจนได้ใช่ไหมครับ เห็นว่ามีดาวตก
ใช่ค่ะ ขณะที่ซูหังกำลังประคองรถไถไปตามทางหลวงอยู่นั่นเอง เขาก็เงยหน้ามองฟ้าแล้วเห็นแสงสว่างวาบ พุ่งลงมาเหมือนดาวตก ทั้งๆที่เป็นตอนกลางวันแสก
กลางวันแสกๆมีดาวตกได้ไง
ๆ ตอนแรกซูหังก็คิดจะอธิษฐานตามความเชื่อนะคะ แต่พอเพ่งมองดีๆ อ้าว นั่นมันไม่ใช่ดาวตก มันคือคน
คนนะครับ ใครกัน
คือเต่าเจ้นเมฆหมอกค่ะ จากนิกายโจรยากไร้ คนนี้ประวัติก็ไม่ธรรมดานะคะ เคยถูกจอมราชันภูผาเหลือง ผนึกไว้ใต้ภูเขานานถึง สองร้อย ปี เพิ่งจะหลุดออกมาได้ไม่นานนี้เอง
โห สองร้อยปี แล้วหลุดออกมาได้แป๊บเดียวก็มาเจอเรื่องอีกแล้วเหรอครับ สภาพเป็นยังไงตอนนั้น
เรียกว่าโชคระดับ E ของแท้เลยค่ะ หลุดจากผนึกมาได้ กลับต้องมาเจออุกกาบาตจริง ๆ พุ่งเข้าชนกลางอากาศ สภาพตอนที่ซูหังเห็นคือ เต่าเจิ้นเมฆหมอกหมดสติ บาดเจ็บสาหัส แล้วร่างยังติดอยู่กับก้อนอุกกาบาตขนาดประมาณโต๊ะเล็กๆ ร่วงลงมาตรงหน้ารถไถพอดีเป๊ะ
โอ้โห ชีวิตแล้วสุหังทำไงครับ ปล่อยไว้เหรอ
ด้วยความที่เป็นคนดีและอาจจะงงๆด้วย ซูหังตัดสินใจจอดรถแล้วลงไปช่วยค่ะ เขาแบกร่างที่สลบของเต่าเจิ้นเมฆหมอก พร้อมกับอุกกาบาตก้อนนั้นขึ้นมาไว้บนรถไถด้วย
หา เอาขึ้นมาหมดเลย บนรถไถคันเดียวเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ตอนเนี้ยบนรถไถก็เลยมีทั้งซ่งซูหังคนขับจำเป็น ผู้อาวุโสไว้กำลังเข้าฌาน กระเป๋าเดินทาง ร่างเต่าเจิ้นเมฆหมอกสลบ แล้วก็อุกกาบาตบรรทุกเกินพิกัดสุดๆ
รถไถคันนี้แบกรับภาระหนักจริง ๆ ครับ หัวเราะ แต่ความวุ่นวายยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมครับ พอขับกลับไปถึงบ้านนี่สิ
ใช่ค่ะ พอซูหังขับรถไถที่บรรทุกอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดกลับมาถึงแถวบ้าน ที่บ้านของเขาก็กำลังมีเรื่องปวดหัวรออยู่พอดีเหมือนกัน
เรื่องอะไรล่ะครับ
ฉากตัดมาที่บ้านตระกูลซ่งค่ะ พ่อของซูหังหรือพ่อซ่งป้าป้าซ่งกำลังนั่งหน้าเครียดคิ้วขมวดเลย เหตุผลก็คือเพื่อนเก่าแก่แต่ชอบขิงกันอย่างลุงลู่ โอลู เพิ่งแวะมาเยี่ยมพร้อมลูกชายลู่เทียนโย
แล้วไงต่อครับ แค่เพื่อนมาเยี่ยมทำไมต้องเครียด
ประเด็นคือ ลุงลู่กับลูกชายขับรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู Series เจ็ด คันใหม่ ป้ายแดงราคาตั้ง สอง ล้านหยวน มาจอดอวดหราอยู่หน้าบ้านเลยนะสิคะ
โอ้โหสองล้าน มีหน้าล่ะ พ่อส่งถึงกับบ่นออกมาดัง ๆ ว่า ตับข้าจะระเบิดแล้ว สองคนนี้เขาเป็นเพื่อนรักเพื่อนแค้นกันมาตั้งแต่เด็ก ชอบแข่งกันตลอด
ใช่ค่ะ นิสัยขี้อวด ชอบแข่งขันกันแบบนี้ มันก็สะท้อนค่านิยมบางอย่างในสังคมเหมือนกันนะ เรื่องหน้าตา ฐานะ แล้วมันก็กลายเป็นชนวนของความวุ่นวายละลอกใหม่ที่กำลังจะตามมานี่แหละค่ะ
จังหวะนั้นพอดีเลย สู้หังขับรถไถมาถึงใกล้บ้าน เขาก็เลยปลดอาคมล่องหนออก รถไถก็เลยปรากฏตัวขึ้น
ทีนี้พ่อซ่งกับลุงลู่ที่กำลังนั่งดื่มเหล้าย้อมใจกันอยู่ มองออกมาเห็นรถไถรูปทรงประหลาดประหลาดๆแต่ดูมีพลังงานบางอย่างจอดอยู่ ด้วยความเมาบวกกับนิสัยเดิม ก็เลยเกิดความคิดพิเรนทร์ขึ้นมา
คิดจะทำอะไรครับ หรือว่าจะ
คิดจะแอบขโมยรถไถคันนั้นไปลองขับเล่นค่ะ แล้วไม่ใช่ขับแถวบ้านนะ กะจะเอาไปซิ่งแข่งกันบนเส้นทางภูเขานิวติ่ง Newding Mountain Road ถนนร้างที่บังเอิญเพิ่งมีคนมาซ่อมใหม่เอี่ยมเพื่อแข่งรถส่วนตัว
ทำไปได้ และยังลากเอาลูกชายลุงลู่ไปด้วยอีกเหรอครับ
ใช่ค่ะ ลากลู่เทียนโหโยดที่ยังงงๆอยู่ไปด้วยกัน แล้วพวกเขาก็ทำจริง ๆ กลายเป็นการแข่งรถไถสุดระห่ำ
รถไถเนี่ยนะ จะไปแข่งกับอะไรได้
พอทรงเหยียบคันเร่งที่ลงอาคมไว้น่ะสิคะ รถไถพุ่งทะยานด้วยความเร็วที่ไม่น่าเชื่อ แตะระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ร้อยร้อยห้าสิบจริงดิ รถไถวิ่งร้อยห้าสิบ
จริงค่ะ แซงรถสปอร์ตไป สาม คันรวดเลย ซึ่งหนึ่งในนั้นบังเอิญเป็นรถของเจ้าหย่าหยา ลูกพี่ลูกน้องของซูหัง ที่กับเพื่อนกำลังมาลองรถเล่นกันพอดี พวกเธอนี่อ้าปากค้างเลย
โห พ่อส่งกับลุงลุ่นนี่สุดๆไปเลย แต่ขับเร็วขนาดนั้นไม่น่ารอดนะครับ
ก็ไม่รอดจริง ๆ ค่ะ ทั้งตกใจทั้งสะใจกับความเร็ว แต่พอถึงโค้งหักศอกรูปตัวยูด้วยความเมาและความประมาท ก็คุมรถไม่อยู่ รถไถเสียหลักพุ่งตกถนน กลิ้งลงไปตามไหล่เขาที่เป็นขั้นบันไดเลย
แย่แล้ว แล้วสู่หังรู้เรื่องได้ยังไงครับ
ซูหังเพิ่งเข้าบ้านมาพอดีค่ะ รู้เรื่องเข้าก็ใจหายวาบ รีบใช้ Brand Induction Technique ซึ่งเป็นวิชาที่ทำให้รู้ตำแหน่งของของที่มีตราประทับของเขาอยู่ ซึ่งก็คือกระเป๋าเดินทางบนรถไถ พอรู้พิกัดก็รีบวิ่งตามไปช่วยทันที
การช่วยเหลือก็คงไม่ธรรมดาอีกตามเคยสินะครับ
ใช่ค่ะ สร้างความตกตะลึงให้เพื่อนๆของเจ้ายาหยาอีกรอบ เขากระโดดลงไปตามทางลาดชันอย่างคล่องแคล่ว แล้วแบกพ่อกับลุงลู่ที่บาดเจ็บแต่ไม่สาหัสขึ้นมาทีละคนอย่างรวดเร็ว ดูเหมือนยอดมนุษย์เลย
แต่เรื่องยังพีคไม่จบใช่ไหมครับ เห็นว่ามีระเบิดด้วย
ยังค่ะ ยังไม่จบ ขณะที่ซูหังเพิ่งช่วยพ่อขึ้นมาถึงขอบถนนได้สำเร็จ อุกกาบาตก้อนนั้นที่ติดมากับเต่าเจิ้นเมฆหมอก แล้วยังอยู่บนซากรถไถข้างล่าง จู่ๆมันก็เกิดระเบิดขึ้นมาอย่างรุนแรง บูม
อุกกาบาตระเบิด ทำไมอยู่ๆถึงระเบิดล่ะครับ
อ๋อไม่ใช่ตัวอุกกาบาตเองนะคะ แต่เป็นเพราะพลังงานดาบที่ตกค้างอยู่ข้างใน น่าจะเป็นพลังงานจากตอนที่ผู้อาวุโสไวส์เคยใช้ดาบฟันเฮลิคอปเตอร์ที่บินเข้าใกล้อุกกาบาตในอวกาศนะคะ พลังงานมันสะสมอยู่ แล้วพอรถไถตกเขาเกิดการกระแทกมันเลยระเบิดขึ้นมา
โห ซับซ้อนจัง แล้วแรงระเบิดเป็นไงครับ สู่หังอยู่ใกล้ขนาดนั้น
แหลกละเอียดเป็นผงเลย เศษอุกกาบาตกระจายไปทั่ว ซูหังรอดมาได้อย่างหวุดหวิดเพราะยันเกราะป้องกันตัวชิ้นสุดท้ายที่เขามี มันทำงานอัตโนมัติช่วยไว้ทัน แต่ยันก็แตกสลายไปเลย
เกือบไปแล้ว เรียกว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดจริง ๆ รถไถก็พัง ยันก็หมด
ใช่ค่ะ รถไถสุดกักของผู้อาวุโสไว้ กลายเป็นเศษเหล็กไปเลย แถมยังมีเรื่องต้องอธิบายอีกเพียบ
แล้วซูหังอธิบายยังไงครับ กับเจ้าหยาหยาแล้วเพื่อนๆที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด
ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อนค่ะ เขาก็เลยโกหกไปว่ารถไถประหลาดคันนี้กับการระเบิดเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของความลับทางการทหาร ห้ามพูดเด็ดขาด เพื่อให้ทุกคนเลิกถาม
ความลับทางการทหาร คิดได้ไงเนี่ย แล้วก็ต้องโทรหาโจหลี่อีกรอบสินะครับ
รอบที่ สาม ของวันเลยค่ะ ให้มาช่วยเก็บกวาดซากรถไถที่ระเบิด แล้วก็จัดการเรื่องเต่าเจ้นเม้งหมอกที่ยังสลบอยู่ ซึ่งรอดมาได้เพราะมีพลังป้องกันตัวอยู่แล้ว
แต่มันยังไม่จบแค่นี้ใช่ไหมครับ เรื่องพ่อส่งกับเอกสารนั่น
ใช่ค่ะ เรื่องยังวุ่นไม่พอตอนซูหังกำลังจัดการเรื่องต่างๆ พ่อส่งที่พอได้สติบ้าง ก็เหลือไปเห็นเอกสารปึกหนึ่งตกอยู่ใกล้ๆหยิบขึ้นมาดู ตาโตเท่าไข่ห่านเลยค่ะ
เอกสารอะไรครับ
เอกสารจดทะเบียนรถหรู สามสิบเอ็ด คัน ที่ชื่อเจ้าของคือซ่งซูหังลูกชายเขานั่นเอง
โอ้โห หลักฐานมัดตัวขนาดนี้ พ่อส่งจะคิดว่าไงต่อล่ะครับเนี่ย เรื่องมันประหลาดเกินไปหมดแล้ว
ด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดที่ประดังเข้ามานะคะ ทั้งรถไถประหลาดวิ่งเร็วกว่ารถสปอร์ต การช่วยเหลือเหนือมนุษย์ของลูกชาย การระเบิดปริศนาแล้วก็หลักฐานรถหรู สามสิบเอ็ด คัน ทั้งหมดนี้ทำให้พ่อซ่งเกิดความเข้าใจผิดครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตเลยค่ะ
เข้าใจผิดว่าอะไรครับ หรือว่าซูหังเป็นสายลับ
ไม่ใช่ค่ะ พ่อซ่งปักใจเชื่อไปแล้วว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้ มันคือการถ่ายทำภาพยนตร์ของซ่งซูหัง
ฮะ ถ่ายหนังเหรอครับ
ใช่ค่ะ เขาคิดว่าลูกชายกำลังสร้างหนังแอคชั่นฟอร์มยักษ์อะไรสักอย่างอยู่แน่ ๆ แล้วยังเร่งให้ซูหังรีบถ่ายให้เสร็จก่อนสิ้นปีด้วยนะ จะได้เอาไปโม้ให้ญาติญาติฟังแล้วก็เอาไปข่มลุงลู่เรื่องรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู คันนั้นไงคะ
โอ้โห กลายเป็นแบบนั้นไปได้ สู่หังคงปวดหัวตึ๊บเลยสิครับ เจอแบบนี้
ก็ได้แต่ตอบตกลงรับปากพ่อไปก่อนแบบงงๆปนเหนื่อยใจนั่นแหละค่ะ ถือเป็นการปิดฉากความวุ่นวายในตอนนี้ไปแบบทิ้งปมใหญ่ไว้ให้ตามต่ออีกเพียบเลย
การสำรวจเรื่องราวในครั้งนี้ทำให้เราเห็นภาพชัดเจนเลยนะครับว่า การปะทะกันระหว่างโลกของผู้ฝึกตน กับโลกปัจจุบัน มันสร้างความโกลาหล ปั่นป่วน และก็เอ่อเหนือความคาดหมายได้ขนาดไหนจริง ๆ
บทเรียนสำคัญที่เห็นชัดๆเลยก็คือเรื่องโชคนะคะ ดูเหมือนเป็นตัวแปรสำคัญมากๆในจักรวาลนี้เลย ผู้อาวุโสไว้ที่โชคระดับ เอส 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 ทำอะไรก็ดูง่ายไปหมด
ในขณะที่เต่าเจิ้นเมฆหมอกนี่ โชคระดับ E ของแท้เลย หลุดจากผนึก สองร้อย ปีมาไม่ทันไร ก็เจออุกกาบาตชนซะงั้น
น่าสงสารจริง ๆ ค่ะ แล้วอีกประเด็นคือผลกระทบแบบโดมิโนที่เกิดจากการกระทำเล็ก ๆ น้อย ๆ การเลือกยานพาหนะที่ดูเหมือนไม่มีอะไรของผู้อาวุโสไว้ หรือความอยากเอาชนะค้าคานกันของพ่อซ่งกับลุงลู่ ล้วนนำไปสู่เหตุการณ์บานปลายที่ควบคุมไม่ได้ แล้วก็สร้างปัญหาใหญ่ตามมา
น่าคิดตามเลยครับ แล้วคำถามที่เราอยากทิ้งท้ายให้ผู้ฟังได้ไปขบคิดกันต่อ ก็คือพ่อซ่งจะอยู่ในโลกแห่งความเข้าใจผิดเรื่องการถ่ายหนังนี้ไปอีกนานแค่ไหนกัน
แล้วซ่งสู่หังล่ะคะ จะหาทางอธิบายความจริง หรือว่าจะปล่อยเลยตามเลยต่อไป แล้วชะตากรรมของเต่าเจิ้นเมฆหมอกหลังจากนี้จะเป็นยังไง
และที่สำคัญมาก ๆ ตัวละครใหม่ที่ปรากฏตัวขึ้นมาจากซากอุกกาบาตหลังการระเบิดอย่างหัวหอมวิญญาณ Lady Onion ซึ่งจะเริ่มมีบทบาทในบทถัดๆไป เธอจะเข้ามาสร้างสีสันหรือความปั่นป่วนอะไรให้กับชีวิตของซ่งซูหัง
เรื่องราวยังมีอะไรให้ติดตามอีกเยอะแยะเลยค่ะ
สำหรับวันนี้การเจาะลึกเรื่องราวรถไถซิ่งติดจรวด และความวุ่นวายของตระกูลซ่งก็คงต้องจบลงเท่านี้ก่อนนะครับ หวังว่าทุกท่านจะได้รับทั้งข้อมูลเชิงลึกและความสนุกสนานกลับไปนะครับ แล้วพบกันใหม่ในการสำรวจครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ